โอเคนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับนันทซันในการ Rock Za Review นั่นเอง วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาพูดเรื่องที่มานะครับที่มาของผม นะครับ ว่าผมเป็นไปมาอะไรยังไงนะครับ ก็ตอนแรกก็ยังไม่มีผมหรอกผมก็ ไป ดู YouTube มานะครับดูหาคลิปตลกคลิปอะไรเล่นๆนะครับ แล้วไปเจอคลิปหนึ่งครับคลิปของพี่ออยรู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็น โพสโต้2นะครับที่ เขาเล่นให้ดูนะตอนนั้นยังเป็นรีโอวอเวอร์บาร์ตอนนั้นผมก็ดูเขาเอ้ย ทำสนุกดีว่ะ ผมก็ลองไปดูของ คนอื่นดูบ้างนะก็เป็นพี่เบ แล้วก็เป็นพี่เอก พี่คิว IRPG นะพี่รูวี่แล้วก็มี พี่เอ็มพี่กายและอีกหลายๆคนนะครับก็ดูเอ้ยบอกว่าเอ้ยน่าทำอ่ะ ผมก็บอกเออน่าทำ เอ้ยทำยังไงวะมันแบบพยายามผมทำอะไรก็ อยากจะทำให้สำเร็จอ่ะ ก็พอผมทำสำเร็จแล้วพอผมเอ้ยรู้แล้ว ว่ามันต้องใช้โปรแกรมถ่ายเกมแล้วต้องมีเกมแต่เราไม่มีโปรแกรมถ่ายเกมไงผมก็ไปหาใน YouTube มา วันนั้นเจอพี่เอ็มหรือพี่กายมั้งที่ไอ้นี่ทำออกคลิปอะให้ดูว่าเวลา เราทำคลิปลง YouTube เงี้ย อัดคลิปเงี้ยต้องใช้โปรแกรมอะไรนะครับ เขาก็สอนตั้งแต่ดาวน์โหลดเลยนะครับบอกผมก็ไปดาวน์โหลดตามมานะครับ ตอนแรกได้โปรแกรมแฟบ นะครับ โปรแกรมแฟบแบบทดลองอ่ะที่ยังแบบ30วิตัดคลิป30วิตัดคลิปเงี้ยผมก็ ตอนแรกก็ทนจะใช้ไปก่อนแต่ดูไปดูมาเฮ้ยมันมีแฟบแบบเต็มนี่หว่าแฟบฟูลเลยอ่ะ ผมก็เลยไปหาแฟบฟูลมานะครับ ก็ พอเริ่มใช้แฟบฟูลแฟบ โปรแกรมแฟบแบบเต็มเลยฉบับเต็มเลยแฟบฟูลมั้ง นั่นแหละมันก็เอ้ยดีว่ะ ผมก็เลยใช้ไปเลยใช้มาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วคอมผมก็เสีย แล้วก็เอาไปให้ช่างซ่อมใหม่อีกทีนึงไปไปมาๆมันก็ เจ๊งครับ โปรแกรมแม่งหายไปหมดเลยนะ หายไปหมดเลย เราก็ต้องมาเริ่มต้นใหม่มาโหลดใหม่อะไรใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ ดูพี่ออยดูพี่เอก พี่คิวพี่เบย์หรือคนอื่นๆไปดูไปเรื่อยอ่ะเหมือนก็ดูชอปเปอร์คุงดูลุงพีอะไรเนี้ย ดูไปทุกคนเลยอ่ะแล้วกดติดตามสมัครติดตามไปแล้ว นะครับ จนมาถึงตอนนี้ก็ นานอยู่เหมือนกันมั้งกี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ที่ผมทำไม่รู้ถึงปีหรือยัง ก็ยังมีคน subscribe น้อยมากเลยครับ40คนเองเอ้ย42มั้ง12หรือ43เนี่ยจำไม่ได้แล้วแล้วก็ ยอดวิวก็ประมาณ 31,000 มั้ง 30,000 กว่า 31,000 อะ ประมาณนั้นแหละแล้วก็ คลิปผมเนี่ยก็มีประมาณ40กว่าคลิปแล้วแหละนะก็ ถือว่ายังน้อยมากอยากได้คนไลค์เยอะๆหน่อยอ่ะ อยากได้คนติดตามเยอะๆหน่อย อ๋อเหรอ บางคลิปก็มีคนดูนะหลายร้อยเลยบางทีเป็นพันเลยนะ แต่ว่า อะไรรู้ไหม แม่งไม่กด Subscribe กับกดไลค์กันเลยนะครับ หรือว่าไม่คอมเมนต์เลยอ่ะก็ไม่รู้จะทำยังไงดี อยากจะให้มันแบบกดไลค์ Subscribe แล้วก็ คอมเมนต์นะคอมเมนต์หน่อยก็ดีนะผม ก็วางก็แล้วมีเพจของผมนะครับซึ่งเอาไว้ด้านล่างแล้ว แต่ว่า Facebook Rock Za Review นี่ไม่ต้องแอดไปนะคือมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ มันเข้าไม่ได้แล้ว ไม่ได้เข้ามาเดือนหนึ่งมั้งไม่รู้มันเป็นอะไรรหัสมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ยังแก้ไขไม่ได้นะครับเดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลัง โอเค ก็ขอขอบคุณนะครับ40กว่าคนที่กดไลค์เอ้ย40กว่าคนที่กด Subscribe และอีกประมาณ 30,000 กว่าคนที่ดูคลิปของผมนะ ก็คือตอนเนี้ยคอมผมก็ยังไม่ดีนะ ยังเน่าอยู่อ่ะนั่นแหละ ก็เลยต้องหาเกมไฟล์เล็กมาเล่นนะครับ หรือว่าใครที่คอมไม่ดีจริงๆเนี่ยมาขอที่ผมได้อยู่เหมือนกันน่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะมันคือแบบบางทีมีเกมไฟล์เล็กใช่ไหม อยากได้เกมยิงปืนแบบมันๆเงี้ยมันเกมไฟล์เล็กมันอย่างนั้นมันไม่ค่อยมีนะครับ คือคอมผมไม่ดีจริงๆอ่ะมันต้องใช้ไฟล์เล็กจริงๆอ่ะ ประมาณไม่เกิน1กิกมันถึงจะดีที่สุดนะครับถ้าเกินนั้นมันกระตุกอ่ะแล้วผมอ่ะต้องแชทด้วยนะต้องอัดวิดีโออีกนะมันก็ต้อง คอมมันก็ต้องดีคูณ2ไปอีกมันต้องดีไง งั้นก็ ก็มีอยู่แค่นี้อะมั้ง ผมนะ MR.TonZa ตอนแรกก็ไม่ได้เป็น MR.TonZa หรอกมั้งตอนแรก คิดดูเอ้ยจะเรียกตัวเองว่ายังไงดีเจอพี่เอกมั้ง Mister Hard Rocker ว่าเอ้ยมิสเตอร์ดีกว่าว่ะแม่งดู แบบเป็นอังกฤษดีก็เป็นผมก็ชื่อต้นใช่ไหม เรามีความซ่าอยู่ในตัวก็มิสเตอร์ต้นซ่าไปเลยแล้วกันนะหรือว่านายต้นซ่านั่นเอง นะ ก็แล้วชื่อรายการ Rock Za Review เห็นตอนนั้นมันเป็นเหมือนอะไรวะ เหมือนพวกพี่ออย พี่เบอะไรเงี้ยที่มันแบบชาวล็อกอะ ไอเนี้ยไอปืน Rocket Launcher ใน Postal 2อะ กูล็อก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 จังเลยพี่ออยกูว่าเอ้ย ล็อกเหรอ ล็อกดีกว่านำขึ้นด้วยล็อก แล้วก็ความซ่าของผมก็ใส่ไปด้วยเป็นซ่า ล็อกซ่าแล้วผมมาทำอะไรวะ กูมาทำอะไรกูมา cast กูมารีวิวเอ้ยรีวิวเลยอะ Rock Za Review ดูเข้าดีนะครับ RzRv โอเคดีเลยผมตั้งแม่งเลยอย่างนี้เลย ตอนแรกผมก็ยัง ชื่อใน ชื่อของผมในอีเมลก็ยังเป็นตอนนั้น Rock Za Review เฉยๆนะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น Rock Za Review MR.TonZa ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มาของผมก็มีอยู่แค่นี้อะมั้งนะ มาแค่นี้อะ ก็ขอขอบคุณนัก cast เกมทุกคนเลยนะครับที่นัก cast เกมรุ่นใหญ่นะครับผมกำลัง สานต่อการเป็นนัก cast เกมไม่รู้จะเป็น ไม่รู้จะทำ อะไรได้วะไม่รู้จะทำ อันนี้ได้ยังไงวะ YouTube Partner ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะแต่ถ้าไม่ได้เป็น YouTube Partner จริงๆก็ไม่เป็นก็ได้นะคือทำงานอย่างอื่นก็ได้แล้วอันนี้ก็ทำที่อย่างแบบเล่นๆนะ เราทำแบบเล่นๆเลยอ่ะ อันนี้แบบย่อๆนะที่มาผมแบบย่อๆ YouTube Partner เนี่ยใช่ไม่รู้จะเป็น Full Screen หรือ TGN ดีก็ดี ไม่รู้จะเป็น Full Screen หรือ Full Screen หรือว่า TGN มันดีนะก็ยังไม่รู้จริงๆเดี๋ยวถ้าไม่ได้เป็นจริงๆก็ไม่เป็นก็ได้นะก็ทำไปเล่นๆอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรมากนะครับเสียค่าไฟค่าเน็ต อย่างเดียวนะครับ ก็ ขอ ผมนะ MR.TonZa ในรายการ Rock Za Review ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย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  โอ้ยเชียคอมไง เฮ้ย โอเคนะบ๊ายบาย